ตรวจเพื่อ ป้องกัน การป้องกันทำไมสำคัญกว่า ในแง่ของคนรอบข้าง
ค่ะ
คนรอบข้างครับ เขาต้องมีความทุกข์ทรมานเขาต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายการมาดูแลนะครับ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตัวคุณต้องเสียคุณภาพชีวิตไป
อายุเริ่มอายุเท่าไหร่ตรวจได้หรือมีพฤติกรรมยังไงถึงตรวจได้
หมอแนะนำอายุ 30 ขึ้นไปเนี่ยคนอย่างน้อยปีละครั้ง แล้วเราตรวจอะไรบ้างปีละครั้งเนี่ย1คือค่าน้ำตาลในเลือด
ค่ะ ค่ะ
2 คือค่าไขมันในเลือด 3 คือความสมมุติเม็ดเลือด 4 คือเรื่องของค่าตับ 5 คือเรื่องของค่าไตเบาหวานรู้แล้วว่าเราตรวจระดับน้ำตาลเพื่อรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นค่าการตรวจไขมันในเลือดมีความสำคัญ เราป้องกันในเรื่องของโรคทางหลอดเลือดเรื่องหัวใจเรื่องของค่าตับเขาเรียกค่าการทำงานของตับ คือตับเป็นอวัยวะที่ช่วยในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย อย่างเช่นบางคนอ่ะแอลกอฮอล์นะหรือยาบางอย่างเรากินไปมากๆแล้วตับทำงานเยอะมากขึ้น
ค่ะ
นะถ้าเราไม่ตรวจเนี่ยสุดท้ายตับพังเพราะฉะนั้นการตรวจสิ่งที่สำคัญเพื่อป้องกันก่อนการเกิดโรค
อย่างในเชิง wellness ปัจจุบันนะคำแนะนำของคุณหมอคือ preventive คุณหมอแนะนำวิธีการ preventive ร่างกายตัวเองให้กับทุกคนได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ในอดีตนะครับการตรวจทางการแพทย์เราตรวจเพื่อรักษาโรคแต่ preventive นี่หมายความว่าการป้องกัน เราตรวจเพื่อให้รู้ว่าเราเป็นหรือไม่เป็น ถ้าเราไม่เป็นเราจะดูแลร่างกายยังไง ตรวจเพื่อวางแผนการรักษาหรือวางแผนการป้องกัน
ค่ะ
ตรวจปุ๊บไม่เป็นไม่ใช่ว่าย่ามใจต้องมีการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ